สวัสดีนะคะเด็กๆชั้นป สองทับห้า ทุกคนนะคะ พบกันอีกครั้งนะคะในชั่วโมง วิชาแมทสองนะคะโดยคุณครูน้ำหวานนะคะ จำได้ว่า ชั่วโมงที่แล้วนะคะเราเรียนในเรื่องของ การเปรียบเทียบจำนวนไปนะคะโดยที่จำนวนเนี่ยหลักไม่เท่ากันนะคะซึ่ง เด็กๆยังจำได้ไหมว่าจำนวนไหนที่มีหลักมากกว่านะคะจำนวนนั้นจะมีค่ามากกว่านะคะ วันนี้เราก็จะยังคงมาเรียนในเรื่องของการเปรียบเทียบจำนวนอยู่นะคะแต่ว่าคราวนี้เนี่ยหลักมันเท่ากันนะคะเราจะมีวิธีการ ดูนะคะยังไงว่าเลขไหนมันมากกว่าหรือว่าน้อยกว่านะคะอุปกรณ์ที่เราจะใช้นะคะเรียนในวันนี้ก็จะยังคงเป็นหนังสือเรียนคณิตศาสตร์เล่มหนึ่งอยู่นะคะแล้วก็ดินสอนะคะเด็กๆอย่าลืมมาเตรียมอุปกรณ์การเรียนนะคะให้พร้อมนะคะครูขออนุญาตนำเสนอหน้าจอนะคะนิดนึงนะคะ เด็กๆอุปกรณ์พร้อมแล้วนะคะอ่ะ สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะคะก็จะยังคงการเป็นการเปรียบเทียบจำนวนเหมือนเดิมนะคะแต่ว่า โจทย์มันอาจจะแตกต่างไปจากเดิมอาจจะมีความยากขึ้นนิดหน่อยนะคะอ่ะเด็กๆนะคะลองมาดูการเปรียบเทียบจำนวนนะคะหนังสือเรียนอยู่ที่ หน้ายี่สิบเก้านะคะหนังสือเรียนหน้ายี่สิบเก้าในหัวข้อ หนึ่งจุดเจ็ด นะคะ เป็นการเปรียบเทียบจำนวนวงเล็บสองนี่คือเราเรียน ชั่วโมงที่แล้วไปหนึ่งแล้วนะคะเป็นอันนั้นเป็น หลักไม่เท่ากันดูดูหลักนะคะะแต่วันนี้นะคะมีสถานการณ์นะคะ บอกว่าต้นกล้าสะสมสแตมป์ได้สามร้อยหกสิบแปดดวงส่วนขุนเนี่ยสะสมสแตมป์ได้หกร้อยสิบสองดวงใครสะสมสแตมป์ได้มากกว่ากันนะคะเด็กๆรู้จักสแตมป์ไหมนะคะสแตมป์นะคะหรือตราไปรษณียากรนะคะภาษาอังกฤษเรียกว่า postage stamp หรือ stamp นะคะเป็นหลักฐานการชำระค่าบริการไปรษณีย์นะคะมักเป็นกระดาษรูปสี่เหลี่ยมเพื่อติดบนซองจดหมายนะคะเวลาเราจะส่งจดหมายเนี่ยเราก็จะใช้สแตมป์นะคะในการติดนะเพื่อส่งจดหมายไปยังผู้รับนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูนะคะ ตอนนี้ต้นกล้าเนี่ยสะสมสแตมป์ได้สามร้อยหกสิบแปดดวงนะคะส่วนขุนเนี่ยได้หกร้อยสิบสองดวงนะคะในชั่วโมงที่แล้วที่เราเรียนเนี่ยเราจะบอกว่าตัวเลขไหนที่หลักมันเยอะใช่ไหมตัวเลขนั้นจะมีค่ามากแต่เด็กๆสังเกตนะต้นกล้าสะสมสแตมป์สามร้อยหกสิบแปดนะมีสามหลักใช่ไหมคะขุนเนี่ยก็สะสมสแตมป์ได้หกร้อยสิบสองดวงก็มีสามหลักเหมือนกันเนี่ยหลักมันเท่ากันเนี่ยเราจะมีวิธีการเปรียบเทียบอย่างไรนะคะอ่ะเราลองมาดูวิธีการนะคะถ้าเราจะเปรียบเทียบสามร้อยหกสิบแปดกับหกร้อยสิบสองนะคะเราจะเอาตัวเลขนั้นนะคะมาเขียนนะคะแจกแจง จำนวนตามหลักนะคะเริ่มจากหลักหน่วยหลักสิบแล้วก็หลักร้อยนะคะเด็กๆสังเกตนะคะเลขสามร้อยหกสิบแปดเนี่ยสามอยู่ในหลักร้อยเอามาเขียนที่หลักร้อยใช่ไหมคะหกอยู่ในหลักสิบเขียนที่หลักสิบแปดอยู่ในหลักหน่วยเอามาเขียนในช่องหลักหน่วย ต่อไปจำนวนหกร้อยสิบสองนะคะหกอยู่ในหลักร้อยใส่ช่องหลักร้อยหนึ่งอยู่ในหลักสิบใช่ไหมคะใส่ช่องหลักสิบสองอยู่ในหลักหน่วยใส่ช่องหลักหน่วยเสร็จแล้วเวลาพิจารณาเราจะพิจารณาเลขโดดในหลักซ้ายมือสุดก็คือหลักร้อยก่อนเห็นไหมคะพิจารณาเลขโดดในหลักร้อยก่อนนะคะ สามในหลักร้อยก็มีค่าสามร้อยใช่ไหมคะหกในหลักร้อยก็มีค่าหกร้อยแสดงว่าสามในหลักร้อยเนี่ยน้อยกว่าหกในหลักร้อยใช่ไหมอ่ะเพราะฉะนั้นก็จะได้ว่าสามร้อยน้อยกว่าหกร้อยใช่ไหมดังนั้นเราอาจจะเขียนแสดงนะคะว่าสามร้อยหกสิบแปดน้อยกว่าหกร้อยสิบสองเราดูแค่หลักซ้ายสุดหลักเดียวก่อนนะคะบังเอิญว่าสามน้อยกว่าหกใช่ไหมคะเราก็สรุปได้เลยเราจะไม่ไปพิจารณาที่หลักสิบหรือหลักหน่วยอีกแล้วนะคะเราจะพิจารณาหลักที่เยอะที่สุดนะคะก็คือหลักร้อยก่อนนะคะพอเราพิจารณาแล้ว ทราบแล้วว่าจำนวนไหนมากจำนวนไหนน้อยเราก็สรุปได้เลยนะคะเราก็สรุปได้ว่าสามร้อยหกสิบแปดน้อยกว่าหกร้อยสิบสองหรืออาจจะพูดได้อีกอย่างหนึ่งว่าหกร้อยสิบสองมากกว่าสามร้อยหกสิบแปดก็ได้นะคะอ่ะเขาก็เลยมีข้อสรุปให้นะคะว่าถ้าจำนวนสามหลักเท่ากันนะคะให้เปรียบเทียบค่าของเลขโดดในหลักร้อยนะคะจำนวนที่มีค่าของเลขโดดในหลักร้อยมากกว่าก็จะมากกว่านะคะอ่ะทีนี้นะคะ เด็กให้เด็กๆนะคะลองเปรียบเทียบจำนวนดูนะคะยังคงอยู่ที่หน้ายี่สิบเก้านะคะ หกร้อยแปดสิบห้ากับห้าร้อยห้าสิบแปดอ่านะคะเรามาลองทบทวนเครื่องหมายนะคะอันนี้นะคะเรียกว่าเครื่องหมายมากกว่านะคะปากอ้าไปด้านซ้ายนะอ่าต่อไปอันนี้นะคะคือเครื่องหมายน้อยกว่านะคะอันนี้เครื่องหมายน้อยกว่าปากไปทางขวานะคะเด็กๆนะคะทบทวนเครื่องหมายให้นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะเด็กๆสังเกตหกร้อยแปดสิบห้าเนี่ยเป็นเลขสามหลักใช่ไหมห้าร้อยห้าสิบแปดก็เป็นเลขสามหลักเราก็เปรียบเทียบหลักร้อยนะคะหลักร้อยกับหลักร้อยนะคะซึ่งเป็นเลขหกกับเลขห้าใช่ไหมคะหกเป็นยังไงหกมากกว่าห้าใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็สรุปตรงนี้ก็ต้องเป็นเครื่องหมายอะไรคะ มากกว่านะคะเราก็เลยสรุปได้ว่าหกร้อยแปดสิบห้ามากกว่าห้าร้อยแปดสิบห้าคือเปรียบเทียบที่หลักร้อยนะคะอ่ะต่อไปนะคะเราลองมาดูที่ข้อสองนะคะสองร้อยสามสิบเจ็ดกับสามร้อยเจ็ดสิบเก้านะคะเป็นเลขสามหลักเหมือนกันนะคะคือมีเลขเขียนอยู่สามตัวเหมือนกันนะคะ เราพิจารณาเลขโดดในหลักร้อยก่อนนะคะหลักร้อยตรงนี้เป็นสองนะคะหลักร้อยตรงนี้เป็นสามนะคะอ่ะเปรียบเทียบกันปรากฏว่าสองเป็นยังไงคะ น้อยกว่าสามใช่ไหมคะอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็เลยสรุปได้ว่าสอง ร้อยสามสิบเจ็ด น้อยกว่า สามร้อยเจ็ดสิบเก้า นะคะ หรือจะเขียนอีกแบบได้ได้อีกแบบหนึ่งนะคะว่า ห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ ตรงนี้นะคะ มากกว่า หกร้อยแปดสิบห้า นะคะอ่าหรือจะเขียนได้อีกแบบหนึ่งตรงนี้ก็คือ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า เป็นไงคะ มากกว่า สองร้อยสามสิบเจ็ด นะคะ อาจจะสรุปได้สองแบบด้วยกันนะคะอ่ะแต่นี่คือครูสรุปตามที่โจทย์ให้มานะคะอ่ะต่อไปนะคะ ไปที่หนังสือเรียนนะคะ หน้า สามสิบ นะคะ ต่อไปนะคะ เขาให้เด็กๆนะคะ ลองเปรียบเทียบจำนวนนะคะ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด กับ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งเป็นจำนวนเลขสามหลักเหมือนกันนะคะ เขาเมื่อกี้เราเขาบอกแล้วว่าให้พิจารณาเลขโดดในหลักร้อยก่อนนะคะ ก็คือเลขสี่นะคะ บังเอิญว่าเลขสี่ในหลักร้อยเนี่ยมีค่าสี่ร้อยเท่ากันนะคะ เราจะทำอย่างไรนะคะ ในกรณีที่เลขสี่ในหลักร้อยเท่ากัน ให้เราเลื่อนไปพิจารณาหลักโดดในเลขหลักสิบ ก็คือหลักทางขวามาอีกหลักนึงนะคะ ก็เป็นเลขสองกับเลขห้านะคะ ปรากฏว่าสองในหลักสิบมีค่ายี่สิบ และห้าในหลักสิบก็มีค่าห้าสิบนะคะ ก็คือยี่สิบน้อยกว่าห้าสิบ พอยี่สิบน้อยกว่าห้าสิบ เราก็เลยสรุปได้เลย เราไม่ไปดูที่หลักหน่วยแล้วนะคะ ก็เลยสรุปได้ว่า สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด เนี่ยน้อยกว่า สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด หรือจะเขียนได้อีกแบบนึงว่า สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด มากกว่า สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ก็ได้นะคะ อ่า ทีนี้เราลองมาดูนะคะ สรุปนะคะว่าจำถ้าจำนวนสามหลักเท่ากันเนี่ย ถ้าเลขโดดในหลักร้อยเนี่ยมันเท่ากันนะคะ ก็ให้เปรียบเทียบค่าของเลขโดดในหลักถัดมาคือหลักสิบนะคะ จำนวนไหนที่มีค่าของเลขโดดในหลักสิบมากกว่าจำนวนนั้นก็จะมากกว่านะคะอ่ะต่อไปให้เด็กๆลองมาเปรียบเทียบจำนวนนะคะที่ หน้า สามสิบ นะคะอ่ะลองเปรียบเทียบจำนวนนะคะห้าข้อที่หนึ่ง ห้าร้อยสามสิบสอง กับ ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ นะคะอ่ะเด็กๆลองดูเลขโดดในหลักร้อยก่อน เป็นเลขห้า เป็นเลขห้าเหมือนกันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราต้องมา พิจารณาเลขโดดในหลักสิบ ตรงนี้เป็นเลขสามกับเลขเจ็ด สามเป็นยังไงคะ น้อยกว่าเจ็ดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็ข้อนี้นะคะอ่ะทบทวนเครื่องหมายก่อนนะคะ อันนี้เครื่องหมายมากกว่า เครื่องหมายน้อยกว่านะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ สามน้อยกว่าเจ็ดใช่ไหม ก็เลยสรุปได้ว่า ห้าร้อยสามสิบสอง เนี่ยน้อยกว่า ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ นะคะอ่ะต่อไปนะคะครูจะไม่เขียนอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือสรุปตามโจทย์ตรงนี้เลยนะคะ เติมเครื่องหมายไปนะคะ หรืออาจจะสรุปได้อีกแบบก็ได้นะคะว่า ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ มากกว่า ห้าร้อยสามสิบสอง ก็ได้ แต่ครูจะสรุปตามที่โจทย์ให้มานะคะอ่ะต่อไปนะคะ ข้อที่สองนะคะ เจ็ จ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ดนะคะกับเจ็ดร้อยหกสิบแปดนะคะสังเกตเลขหลักร้อยนะคะเป็นเลขเจ็ดเหมือนกันใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็พิจารณาเลขโดดในหลักสิบนะคะตรงนี้นะคะ จำนวนนี้เลขโดดในหลักสิบเป็นเก้าจำนวนนี้เป็นหกเพราะฉะนั้นเก้าเป็นอย่างไรนะคะมากกว่าหกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็สรุปได้ว่าเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด มากกว่าเจ็ดร้อยหกสิบแปดเด็กๆพอจะเข้าใจที่คุณครูอธิบายไหมคะอ่า อ่าถ้าเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราลองมาดูข้อที่สามกันต่อนะคะหกร้อยเก้ากับหกร้อยยี่สิบสี่ เอาให้พิจารณาเลขโดดนะคะในหลักร้อยก่อนปรากฏว่าเลขโดดในหลักร้อยเนี่ย เป็นเลขหกเหมือนกันใช่ไหมคะก็มาพิจารณาเลขโดดในหลักสิบคือเป็นเลขศูนย์กับเลขสองใช่ไหมแต่ว่าศูนย์เป็นยังไงน้อยกว่าสองใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็สรุปได้ว่าหกร้อยเก้าน้อยกว่าหกร้อยยี่สิบสี่เห็นไหมคะอ่าต่อไปตัวอย่างที่สี่นะคะเก้าร้อยห้าสิบสามกับเก้าร้อยสิบห้าอ่าเด็กๆดูนะคะเลขหลักร้อยเป็นเลขเก้าเหมือนกันเห็นไหม เราก็มาพิจารณาเลขโดดในหลักสิบ เลขโดดในหลักสิบตัวนี้เป็นห้านะคะเลขโดดในหลักสิบตัวนี้เป็นหนึ่งเพราะฉะนั้นห้ามากกว่าหนึ่งใช่ไหมคะก็สรุปได้ว่าเก้าร้อยห้าสิบสามมากกว่าเก้าร้อยสิบห้านะคะอ่ะอันนี้ถ้าเลขโดดในหลักร้อยเท่ากันให้เราไปพิจารณาเลขโดดในหลักสิบและเปรียบเทียบค่าของเลขโดดนั้นนะคะอ่ะต่อไปเรามาดูหนังสือเรียนที่หน้าสามสิบเอ็ดนะคะ ให้เปรียบเทียบจำนวนนะคะแปดร้อยเก้าสิบเจ็ดกับแปดร้อยเก้าสิบสามนะคะเราก็ยังคงเริ่มพิจารณาเลขโดดในหลักร้อยก่อนนะคะบังเอิญว่าเลขโดดในหลักร้อยเนี่ยเป็นแปดเหมือนกันนะคะแปดร้อยเท่ากัน ถ้าหลักร้อยเท่ากันให้เรามาพิจารณาเลขโดดในหลักสิบ แต่เลขโดดในหลักสิบก็มีค่าเก้าสิบเท่ากันอีกนะคะเพราะฉะนั้นเราเลยต้องมาพิจารณาเลขโดดในหลักสุดท้ายนะคะคือหลักหน่วยคือเลขเจ็ด กับเลขสามนะคะปรากฏว่าเจ็ดมากกว่าสามใช่ไหมคะ เราก็เลยสรุปได้ว่าแปดร้อยเก้าสิบเจ็ดเนี่ยมากกว่าแปดร้อยเก้าสิบสามหรือจะเขียนได้อีกแบบว่าแปดร้อยเก้าสิบสามเนี่ยน้อยกว่าแปดร้อยเก้าสิบเจ็ดก็ได้นะคะสรุปได้สองแบบนะคะขึ้นกับว่าเราเขียนเลขไหนมาก่อนนะคะแต่วิธีการเปรียบเทียบเนี่ยใช้วิธีการเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นจำนวนสามหลักเท่ากันเห็นไหมคะเลขโดดในหลักร้อยมีค่าเท่ากันและเลขโดดในหลักสิบก็มีค่าเท่ากันอีกนะคะ ให้เปรียบเทียบค่าของเลขโดดในหลักหน่วยที่มีค่าของเลขโดดในหลักหน่วยจำนวนเลขเลขโดดในหลักหน่วยเลขไหนมีค่ามากกว่าจำนวนนั้นก็จะมากกว่าอ่าเสร็จแล้วเด็กๆลองมาเปรียบเทียบจำนวนนะคะด้าน ล่างนะคะเปรียบเทียบจำนวนข้อแรกนะคะห้าร้อยสี่สิบเอ็ดกับห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เด็กๆสังเกตหลักร้อยนะคะก็เป็นเลขห้าเหมือนกันนะคะหลักสิบก็เป็นเลขสี่เหมือนกันก็เลยมาพิจารณาเลขโดดในหลักหน่วยนะคะ เลขโดดในหลักหน่วยเป็นหนึ่งกับเจ็ด หนึ่งเป็นยังไงกับเจ็ดน้อยกว่าเจ็ดนะคะอ่ะคุณครูมีเครื่องหมายมาให้นะคะมากกว่าน้อยกว่าใช่ไหมหนึ่งน้อยกว่าเจ็ดเพราะฉะนั้นก็สรุปได้นะคะว่าห้าร้อยสี่สิบเอ็ด น้อยกว่าห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะคะอ่ะต่อไปมาดูที่ข้อสองนะคะสามร้อยหกสิบเก้ากับสามร้อยหกสิบสี่เห็นไหมคะ หลักร้อยเป็นเลขสามเหมือนกันเห็นไหมหลักสิบเป็นเลขหกเหมือนกันนะคะมาดูที่หลักหน่วยตัวนี้เป็นเลขเก้านะคะกับเลขสี่ เก้าเป็นยังไงนะคะมากกว่าสี่นะคะเพราะฉะนั้นก็สรุปได้ว่าสามร้อยหกสิบเก้ามากกว่าสามร้อยหกสิบสี่นะคะต่อไปข้อที่สามนะคะเจ็ดร้อยเก้าสิบสองกับเจ็ดร้อยเก้าสิบหกนะคะพิจารณาเลขโดดนะคะหลักร้อยนะคะเป็นเจ็ดกับเจ็ดหลักสิบเป็นเก้ากับเก้านะคะก็เลยมาพิจารณาเลขโดดในหลักหน่วยนะคะเป็นเลขสองกับเลขหกนะคะซึ่งสองน้อยกว่าหกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็จะสรุปได้ว่า เจ็ดร้อยเก้าสิบสองน้อยกว่าเจ็ดร้อยเก้าสิบหกนะคะอ่ะต่อไปนะคะข้อที่สี่นะคะหกร้อยยี่สิบแปดกับหกร้อยยี่สิบสามนะคะพิจารณาเลขโดดในหลักร้อยเป็นเลขหกเหมือนกันหลักสิบก็เลขสองเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นพิจารณาเลขโดดในหลักหน่วยนะคะเป็นเลขแปดกับเลขสามใช่ไหมแปดมากกว่าสามใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นนะคะก็สรุปได้ว่าหกร้อยยี่สิบแปดมากกว่าหกร้อยยี่สิบสามนะคะอ่าเด็กๆน่าจะเข้าใจนะคะอ่า เรามาตรวจสอบความเข้าใจนะคะในหนังสือเรียนที่หน้าสามสิบสองนะคะอ่า เติมเครื่องหมายน้อยกว่านะคะหรือมากกว่านะคะอันนี้คือน้อยนะคะ อันนี้นะคะมากนะคะอ่ะ อ่าข้อแรกนะคะห้าร้อยหกสิบเจ็ดกับสามร้อยเจ็ดสิบหกเริ่มพิจารณาเลขโดดในหลักร้อยตรงนี้เป็นห้าตรงนี้เป็นสามนะคะ ห้ามากกว่าสามใช่ไหมคะอ่ะเพราะฉะนั้นนะคะอันนี้ทบทวนให้เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่านะคะ ห้ามากกว่าสามนั้นก็สรุปได้ว่าห้าร้อยหกสิบเจ็ดมากกว่าสามร้อยเจ็ดสิบหกอันนี้ดูที่หลักร้อยปรากฏว่าหลักร้อยต่างกันก็สรุปได้เลยนะคะอ่ะต่อไปข้อที่สองนะคะเจ็ดร้อยสิบห้ากับเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ดพิจารณาเลขโดดในหลักร้อยปรากฏว่าเป็นเลขเจ็ดเหมือนกันใช่ไหมคะเราก็มาดูหลักสิบนะคะหลักสิบอันนี้เป็นเลขหนึ่งอันนี้เป็นเลขห้าใช่ไหมหนึ่งเป็นยังไง น้อยกว่าห้าใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็สรุปได้ว่าเจ็ดร้อยสิบห้าน้อยกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ หกร้อยสี่สิบเจ็ด กับ หกร้อยเจ็ด พิจารณาเลขโดดในหลักร้อยเป็นเลขหกเหมือนกันนะคะ เราก็มาดูหลักสิบ ตรงนี้เป็นสี่ ตรงนี้เป็น ศูนย์นะคะ สี่มากกว่าศูนย์ใช่ไหม ก็สรุปได้เลยว่า หกร้อยสี่สิบเจ็ด มากกว่า หกร้อยเจ็ด นะคะ อ่า ต่อไปข้อที่สี่นะคะ เก้าร้อยสิบ กับ เก้าร้อยสิบแปด อ่ะ พิจารณาเลขโดดในหลักร้อยนะคะ เป็นเลขเก้าเหมือนกันนะคะ หลักสิบ อ่ะ เป็นเลขหนึ่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นต้องมาพิจารณาเลขโดดในหลักหน่วยละละนะคะ เลขโดดในหลักหน่วยตรงนี้เป็นศูนย์นะคะ ตรงนี้เป็นแปด ศูนย์น้อยกว่าแปด เพราะฉะนั้นเราก็เติมเครื่องหมายน้อยกว่านะคะ ก็จะได้ว่า เก้าร้อยสิบ น้อยกว่า เก้าร้อยสิบแปด นะคะ อ่ะ ต่อไปข้อที่ห้านะคะ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า กับ แปดร้อยสอง เริ่มพิจารณานะคะ หลักเท่ากันนะคะ มีสามตัวเหมือนกัน เริ่มพิจารณาเลขโดดในหลักร้อยนะคะ หลักร้อยนี้เป็นสี่ หลักร้อยอันนี้เป็น แปด เพราะฉะนั้น สี่ น้อยกว่าแปด เราก็เลยสรุปได้เลยนะคะ ว่า สี่ร้อยเก้าสิบเก้า น้อยกว่า แปดร้อยสอง นะคะ อ่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ สามร้อยเจ็ดสิบสี่ กับ สามร้อยเจ็ดสิบ หลักเท่ากันใช่ไหมคะ มีสามหลัก ดูหลักร้อยนะคะ เป็นเลขสามกับเลขสามนะคะ หลักสิบเป็นเลขเจ็ดกับเลขเจ็ดนะคะ เพราะฉะนั้นมาดูเลขในหลักหน่วยนะคะ เป็นสี่กับ ศูนย์นะคะ ซึ่งสี่มากกว่าศูนย์ นั่นก็สรุปได้ว่า สามร้อยเจ็ดสิบสี่ มากกว่า สามร้อยเจ็ดสิบ นะคะ อ่า สิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะ การเปรียบเทียบจำนวนสามหลักสองจำนวนนะคะ ให้พิจารณานะคะ เริ่มจากเลขโดดในหลักร้อยก่อนนะคะ ถ้าหลักร้อยมากค่าของเลขโดดในหลักร้อยตัวไหนเยอะ ตัวนั้นก็จะมากกว่านะคะ แต่ถ้าเลขโดดในหลักร้อยมีค่าเท่ากันนะคะ เราก็จะไปเปรียบเทียบค่าของเลขโดดในหลักสิบ หลักสิบตัวไหนมาก ตัวนั้นก็จะมากกว่านะคะ แต่ถ้าเลขโดดในหลักร้อยก็เท่ากันนะคะ หลักสิบก็เท่ากันอีกนะคะ เราก็เลยต้องมาพิจารณาเลขโดดในหลักหน่วยนะคะ ถ้าเลขโดดในหลักหน่วยตัวไหนมาก ตัวนั้นก็จะมากกว่านะคะ สำหรับวันนี้เราได้เรียนรู้ในเรื่องของการเปรียบเทียบนะคะ จำนวนนะคะ จำนวนไหน ที่นะคะ ถ้ามันมีหลักเท่ากัน เราก็จะเปรียบเทียบ ทีละหลักนะคะ เริ่มจากหลักร้อยก่อนนะคะ ถ้าหลักร้อยมันเท่านะคะ ก็มาเปรียบเทียบหลักสิบใช่ไหม ถ้าหลักสิบมันก็เท่ากันอีก เราก็จะมาเปรียบเทียบหลักหน่วยไปทีละหลักนะคะ ซึ่ง ชั่วโมงที่แล้วเนี่ยหลักมันไม่เท่าใช่ไหมคะ เลขไหนหลักเยอะเลขนั้นมากใช่ไหม แต่วันนี้บังเอิญว่าหลักมันเท่ากัน แต่ว่ามีสามหลัก แล้วก็จะเปรียบเทียบทีละหลักนะคะ จาก หลักร้อยไปหลักสิบและไปหลักหน่วยนะคะครูเชื่อว่าเด็กๆทุกคนนะคะน่าจะเข้าใจนะคะในเรื่องของการเปรียบเทียบจำนวนนะคะ แล้วชั่วโมงต่อไปเรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้นะคะอย่าลืมทำแบบฝึกหัดให้ครบนะคะ แล้วก็ แบบฝึกหัดในหนังสือตามคุณครูเนี่ยนะคะ ตามที่ครูอธิบายในหนังสือเรียนนี่นะคะ แล้วก็ไปพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะ